HA RIDER ตอนฟีลคนใช้
โอ้โห โอ้โหชนทุกอาทิตย์ขับไม่ระวังคนแถวนี้ <laughs> แม่ตรวจบ้านตรวจบ้านอ้าวไม่มีกระจกกันเนี่ย
ไม่มีครับผมเนี่ย renovate บ้านใหม่
เอาเหรอ
ใช่
ถึงว่าเปลี่ยนไปเยอะ
สินแสใช้มาดูให้
สินแสใช้คนอื่นมาดูให้
สินแสใช้
ก็ใช้ใครมาดูเรา
เฮ้ยสินแสใช้ดูให้
ใช้ใครลูกน้องลูกศิษย์
สินแสชื่อใช้
อ๋อ สินแสใช้
เออ
สินแสใช้มาดูให้
ใช่งงไอ้วันนี้ทำไมไม่โชว์พระไม่อะไร ลืมมาดิไปรับละครเยอะไงมึงอะ
ไม่กำลังดูอยู่พระคุณไปไหนร้านสามมาที่ชอบห้อยโชว์อะ
ไปแล้วนิมนต์ไปแล้วอยู่กับ <laughs> ตาพัดอยู่ตาพัดสระบุรีแต่เรามีองค์ใหม่ปกติไม่ให้ใครดูง่ายๆนะ
นิมนต์ไปไหน ขอชมหน่อย
อันนี้ของคุณหม่ำจกมกนะ
ขอดูหน่อย
หลวงพ่อคูณ19เนี่ยไม่มีเกี่ยวกับพระเลยเหรอ
มีเพิ่งไปเช่ามาเมื่อวาน
เอาดีๆนี่มาห้อยพระเลยเหรอ
จริงๆ ไปเช่ามาเมื่อวาน
เป็นไง
ไปเข้ากลุ่มเซียนพระเขาจะมีกลุ่มเซียนพระเคยเข้าป่ะ
เคยเข้า
อันนี้ดึงเข้ากลุ่มเหมือนกัน
อ่ะแล้วเป็นไงเข้าไป
ก็มีคนเขาโพสต์บอกว่าปล่อยเช่าพระปิดตาแท้ 100%
แต่แท้เนี่ยมันสำคัญหรือเปล่าน้องเวลาส่องหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ็งมาให้พี่ดูก่อนของปลอมหรือเปล่าพระเนี่ย
แท้ 100%
แท้ยังไงวะ 100%
โอนให้เลย10,000
พระปิดตาเนี่ยนะ
ใช่
ยังไง
วันรุ่งขึ้นมาส่งหน้าบ้านเลย กดกิ่งเรียกเลยผมก็เดินมาพระปิดตามาแล้วครับ ก็มาผมก็เดินออกมาแท้จริงๆ
ยังไง
ก็เป็นพระจริงๆเลยแล้วก็มายืน จ้าเอ๋โยม สรุปผมเอาเงินคืน
เอาทำไมอ่ะ
จ้าเอ๋เอาเปิดตาแล้วนี่ผมไม่ซื้อละ
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม มีป่ะ
แล้วป่วยเป็นไร
เป็นรองช้ำเจ็บขาเนี่ยยังไม่ได้ทำแบบบ้านให้แบบสะอาดให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
เอาแล้วนี่ทำไงถึงว่ามีฝุ่นมีอะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีเรียกเมดนี่เมดแม่บ้านแม่อะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ
อ๋อ
ก็เข้าไปเนี่ยเข้าไปแล้วก็ดูว่า
โอ้โห รุ่นไหนสไลด์ยากจังเลย
เข้าไปเนี่ยก็ดูปึ๊บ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 ไม่ยากเดี๋ยวนี้แอปมันเยอะเนี่ยเราต้องดูสเปคก่อน
เลือกเมดต้องมีสเปคด้วยเหรอ
มีสเปคดิ
อะยังไงเลือกไง
อ่ะอย่างแรกเลยเราก็ต้องดูแล้วว่าก้นลายไหม
ฮะก้นอะไร
ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคือเขาเรียกว่าคนหงุดหงิดง่ายอีกอันหนึ่งเลยเนี่ยสำคัญมากจักรแลห้ามผ่า
ฮะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าน้ำหนักเยอะสเปคต่อไปเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับต้องแว็กก่อนแว็ก
แว็กในที่นี้คืออะไร
เฮ้ยแว็กขนขา
อ๋อเผื่อขนร่วง
ขนร่วง
ต้องแว็กออกให้หมด
แล้วก็สำคัญเลยนะสำคัญเลยคือหน้าเรียบฟันขาวสิวหลังไม่มีแล้วก็ไม่สัก
คืออะไร นะ นี่เลือกแม่บ้านเลยเลือกเยอะเหลือเกินไม่มีหรอก
บางทีเนี่ยพี่ถึงบอกเลยเองไม่เข้าใจหรอกว่าแม่บ้านเนี่ยนี้มันมีสั่งผ่านแอปหมดอะไรพี่เลือกเลยแล้วกัน
เรียกมันนี่อยากเห็นเหมือนกันว่ะ
ปึ๊บถึงแล้ว
ไวเลยเหรอ
บ้านคุณแจ็คหรือเปล่าคะ
อันนี้ใช่ที่สั่งผ่านแอปไปใช่ไหมครับเป็นแม่บ้าน
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่เช็คของตั้งแต่อยู่นอกรั้วเลยเหรอ
อ้าวผมก็ต้องดูก่อนครับว่าก่อนที่เขาจะมาเข้าบ้านเราเนี่ย
เข้าเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวขอถามว่าเกิดวันอะไรครับ
วันเสาร์ค่ะ
เอาเสาร์อังคารคู่กันอย่างนี้ปกติทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอาพูดจาไม่พอแล้วไม่แล้วคุณเกิดวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันเสาร์ค่ะ
อันนี้เริ่มน่ารักแล้ว
อ๋อ
เริ่มน่ารักเพราะว่าบางทีดวงจิตอ่ะผมถึงบอกไงใครเข้าบ้านผมเนี่ย
ผมอ๋อจากอยู่ข้างนอกในโมโห
อารมณ์เนี่ย
พอเข้าปุ๊บอารมณ์ดีเลย
ไม่ได้ของพวกนี้มันมีจริง
เหรอ
ปกติเวลาใครเรียกอะไรมาก็จะผ่านแอปแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ปกติทำงานทุกวันไหม
ก็แล้วแต่คนจะเรียกอะค่ะ
โอ้ย อย่างมาล่ะแล้วทำอะไรได้มั่งอะ
ทำได้ทุกอย่างค่ะ
เหรอทำพวกอะไรคะ
ได้หมด
โอ้
โหขาคนเนียนเลยอันนี้แว็กมาหมดแล้วเหรอครับ
เลเซอร์ทั้งตัว
เลเซอร์ เอาเร็วเร็ว รอดูอยู่รอดูอยู่รอดูอยู่
แล้วปกติงานพวกทำอะไรบ้างครับงานอะไรพวกนี้
เร่งไหมถามเขาเร่ง
งานเร่งไหม
เร่งบ้างไม่เร่งบ้างแล้วแต่จังหวะจะชอบแบบไหน
โอ้ยนี่โทษนะฮะไอ้ตรงหูเนี่ยเพชรเม็ดใหญ่เลยนะฮะเนี่ย
อยากอมไหมล่ะคะ
ปกติก็ทำงานบ้านได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
นะครับทำพวก <laughs> ซักผ้าอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคก็นี่แหละครับที่เรียกมาก็อยากจะให้ช่วยแบบเรื่องเกี่ยวกับมาช่วยทำความสะอาดบ้านทั้งหลังอะไรอย่างเงี้ย
กะละมังอยู่ไหนคะพี่เดี๋ยวหนูจะได้เริ่มซัก
อ๋อกะละมังนี่ครับผม คือผมอะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยนี่ใส่น้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับรอ
แล้วปกติพี่ซักแบบไหนคะขยี้มือแรงไหมคะ
คือผมสะสมพวกเสื้อวินเทจนะ
ค่ะ
จะต้องซักด้วยมือ
แล้วขยี้แบบแรงเท่าไหร่หรอคะ
ขยี้เหรอขยี้ประมาณนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ยกขึ้นมา
แล้วตากยังไงคะพี่
ตากนะคะก็อย่างนี้เลยบิดเสร็จปุ๊บนะครับตากกับไม้แขวนก็ได้ครับเพราะว่าทำให้ถนอมเสื้อแนววินเทจครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเราก็แช่ไปแช่ไปนะครับแล้วเราก็บิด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 ปึ๊บปึ๊บพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำให้มันถนอมผ้าเพื่อให้ผ้ามันไม่พังครับเราก็ขายต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หาแล้วคุย
แช่แช่แช่ แช่อย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ ค่อยๆค่อยๆขยำไป
จริงใช่ไหม
ครับผม
แจ็คพักเถิดไทยเสร็จแล้ว
แม่สรุปพี่จ้างคนใช้มาทำงานหรือจ้างให้คนใช้มาใช้พี่ทำงานคะเนี่ย
มึงเป็นใครไว้อ้วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะทำอะไรเมื่อกี้
ผมเป็นผู้จัดการจะเข้าไปสวัสดี
ไม่ได้เมตรครึ่งอย่างที่กูบอกไว้กูไม่เห็น
เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย
เมตรครึ่งเท่านั้นเฮ้ยคุณหนูเมตรครึ่งคือไม่ฟัง เมตรครึ่ง
มันสวีนี่เสียเอง
อ๋อ
คือว่าผม
เฮ้ยเอามึงไม่ฟังไอ้หมูแดง กูยิ้มดิเนี่ย
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วายตายแล้วครับตายแล้ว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 